สวัสดีครับ ผมชื่อกุ้งจากแผนกซักรีดนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อของเก้าอี้ผู้จัดงานนะครับ เก้าอี้ผู้จัดงานมาดูสไลด์แรกก่อน สไลด์แรกมันจะมี 3 หัวข้อ ก็มีวิธีการคัดแยกสภาพ วิธีทำความสะอาด วิธีการจัดเก็บ คัดแยกสภาพเก้าอี้ห้องผู้จัดงานก็จะแบ่งเป็นเกรด 3 เกรดมี A B C A ก็คือเกรดดี เกรดดีมีก็คือ 1 เบาะจะสะอาด ขาไม่โยก เบาะและพนักพิงแข็งแรง ถ้าเป็นเกรด B ก็คือพอใช้ ก็คือเบาะเปื้อนสกปรก ขาไม่โยก เบาะและพนักพิงแข็งแรง เกรด C ก็จะมีลักษณะ 1 ก็คือเบาะเปื้อน 2 ขาโยก 3 เบาะและพนักพิงโยก ทีนี้เรามาดูเราแยก <coughs> วิธีการคัดแยกสภาพ A B C ได้แล้วทีนี้เรามาดูวิธีการทำความสะอาด การทำความสะอาดก็จะมี 4 ขั้นตอนก็คือขั้นตอนที่ 1 เราก็ใช้ ขนแปรงอ่อนจุ่มน้ำผงซักฟอก ขัดเบาๆ ไม่ให้แรงเพื่อเหมือนกับว่ารักษาสภาพไม่ให้มันมีรอยขีดข่วนคือใช้ระมัดระวังให้เบามือไว้ อันที่ 2 ก็คือ ใช้เครื่องซักพรมทำความสะอาดโดยรอบอีกครั้งหนึ่ง และอันที่ 3 ก็คือเช็ดขาเก้าอี้ด้วยผ้าเซอร์วิสชุบน้ำยาโครเมียม ส่วนอันที่ 4 หัวข้อที่ 4 ก็คือเมื่อทำ3ขั้นตอนเสร็จแล้วก็นำเก้าอี้ไปตากแดดให้แห้ง ทีนี้มาดูวิธีการจัดเก็บ การจัดเก็บก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอน อันที่ 1 ก็คือ เก้าอี้ที่เป็นสีแดงสีขาว อันนี้ให้จัดวางไว้ประจำหน้าห้องผู้จัดอยู่ที่ฮอ 98 ถึงฮ 100 หัวข้อที่ 2 ก็คือเก้าอี้สีเขียวขาว อันนี้ให้จัดวางประจำหน้าห้องผู้จัดฮ 101 ถึง 104 อันที่ 3 ก็คือเก้าอี้สีแดงดำจัดวางประจำด้านในห้องผู้จัดงาน ก็จะเป็นในฮ 98 ถึง 104 ต่อไปอันที่ 4 ก็คือเก้าอี้ทุกตัว ก็คือจะวางประจำห้องผู้จัดงานตาม floor plan และไม่มีการเคลื่อนย้าย อันนี้ก็คือ floor plan มาแบบไหนคือเราวางไว้ตามนี้เลยครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาดูสไลด์ที่ 2 สไลด์ที่2จะมาพูดถึงวิธีการบำรุงรักษา วิธีการบำรุงรักษา ก็อันแรกจะพูดถึงลักษณะการชำรุด เบาะรองนั่งและพนักพิง หลุดจากโครง อันนี้เรามีวิธีการ แก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือเรา ดันเบาะรองนั่งให้ลงล็อกกับโครง แล้วก็ใช้ไขควงหรือสว่านมือ ยิงเกลียวปล่อยให้แน่น ต่อไปอันลักษณะการชำรุดอันถัดมาก็คือ ปุ่มรอง ขาเก้าอี้หลุดหรือแตก ทำให้เก้าอี้เอียงตัวนี้เราจะแก้ปัญหาเบื้องต้นโดยการใช้ไขควงหรือสว่านมือเกลียวปล่อยเพื่อยึด ปุ่มรองขาเก้าอี้ ข้างล่างนี้จะเป็นภาพประกอบ ภาพประกอบก็คือมันจะมี4รูปภาพ 4รูปภาพก็จะแยกเป็นรูปภาพที่1 เก้าอี้ ที่พนักหลุดออกจากโครง รูปที่2ก็จะเป็นการดันเบาะเข้า ลงล็อกของโครงเก้าอี้ และอันที่3ก็คือใช้ไขควงสว่านมือเกลียว อันนี้ก็คือยิง <coughs> เกลียวปล่อยเพื่อยึด โครงให้กลับเข้าให้แน่นเข้าที่เหมือนเดิม และอันที่4ก็คือ ใช้ไขควงสว่านมือยิงเกลียวปล่อย ยึดปุ่มรองขาเก้าอี้ให้แน่น อันนี้เป็น4ภาพโดยรวม ที่จะให้เห็นลักษณะการ วิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ มีอะไรสงสัยถามได้นะครับ อันนี้ให้ทำ <coughs> แบบประเมินหลังร่วมเข้าอบรมนะครับ ตอนนี้ก็คือจบ เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ